ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คลิปดูดวงทำนายทายทักด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับคลิปทำนายทายทักด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่นี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นไม่มีการชวนทำบุญไม่มีการชวนลงทุนไม่มีการชักชวนประกอบพิธีกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าใจอ่อนนะครับอย่าโอนไวและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับคุณจะเอาตัวรอดได้นะ โอเคมาเข้าเนื้อหาการทำนายทายทักเสี่ยงทายด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีวันนี้นะครับเราก็จะมาทำนายทายทักกันเพลินๆในหัวข้อสบายๆเช่นเคยไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านนะครับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ซึ่งผมจะทำนายไปตามแนวทางของไพ่ทาโร่สากลนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หัวข้อที่เราจะทำนายกันวันนี้ก็ดังที่กล่าวไปแล้วว่าเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์สบายๆไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านวันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า เขารักคุณและเขาวางแผนจะมาจีบคุณเออใครหนอใครกันใครรักคุณใครวางแผนจะมาจีบคุณ การเสี่ยงทายวันนี้ผมเลือกที่จะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับนะครับเป็นการ random เสี่ยงทายคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ผมจะใช้ไพ่สองสำรับเพื่อส่งเสริมซึ่งกันและกันเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับนะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ เดี๋ยวเรามาเสี่ยงทายมาเริ่มกันเลยนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับวันนี้ เขารักคุณมากและเขาวางแผนจะมาจีบคุณใครหนอใครกันที่รักคุณและวางแผนจะมาจีบคุณเขาจะทำสำเร็จหรือไม่มาเสี่ยงทายกันเพลินๆดูเป็นแนวทางนะครับ เราจะไม่ฟันเปรี้ยงไปว่าสิ่งนี้สิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้นกับคุณเราไม่ทำอย่างนั้นแต่เราจะมาเสี่ยงทายกันเพลินๆดูซิว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เออโอเค วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห หกเหรียญ Six of Pentacles ใบนี้ตีความหมายได้อย่างน้อยสองอย่างตำราสากลว่าไว้เมื่อหกเหรียญปรากฏออกมาอย่างแรกคุณมีโอกาสเจอคนดีจากการทำบุญทำกุศลทริปทำบุญตระเวนทำบุญหรือแม้แต่การที่อยู่ดีๆคุณปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วมีคนดีๆเข้ามาและความหมายที่สองคือคุณมีโอกาสเจอคนนิสัยดีนิสัยน่ารักนิสัยรวยสายเปย์ก็เป็นไปได้นะครับคำว่าสายเปย์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบอกไว้ก่อนนะสายเปย์คือเขาอาจจะเป็นคนใจดีใจกว้างชอบให้นู่นให้นี่ชอบมีของฝากของกำนันติดไม้ติดมือมาให้แต่เขาไม่ได้จะมาเลี้ยงดูคุณนะบอกไว้ก่อนนะครับประมาณนี้โอเคนะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับอืม พลังงานเริ่มต้นมาก็ดีเลย ถ้าคุณชื่นชอบการทำบุญชอบชื่นชอบการปฏิบัติธรรมอยู่แล้วคุณมาถูกทางมากๆแล้วก็เออ โอ้โหสี่ถ้วย Four of Cups คุณดูแลตัวเองดีมากที่ผ่านมาอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างไม่ค่อยได้อย่างใจคุณและคุณก็มักจะตั้งกำแพงส่วนตัวเอาไว้ปกป้องตัวเองซึ่งเป็นการดีเป็นการที่ถือว่ามาถูกทางแล้วนะครับสิ่งใดที่ดีที่ชอบเราก็ปล่อยให้ผ่านเข้ามาได้แต่สิ่งใดที่ดูไม่เข้าท่าดูมันเอ๊ะดูน่าสงสัยดูน่าประหลาดใจเราก็ป้องกันเอาไว้ก่อนอย่ารับเข้ามาง่ายๆคุณวางตัวได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับประมาณนี้อ๋ออีกอย่างหนึ่งทำนายเพิ่มเติมได้ด้วยว่าใบนี้นะนอกจากการมีกำแพงปกป้องตัวเองแล้วคุณกับใครบางคนกำลังงอนกันอยู่หรือเปล่ากำลังผิดใจกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าพ่อแง่แม่งอนแบบนี้สถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้นนะครับดูจากใบแรกเมื่อกี้ถ้ามีการงอนกันเกิดขึ้นคุณกับเขาจะงอนกันไม่นานเดี๋ยวก็ดีกันอ้าว มาดูกันต่อนะครับ เขารักคุณมากและวางแผนจะมาจีบคุณ ใครหนอใครกัน โอ้ คนกันเอง หกถ้วย six of cups คนกันเองจะมาจีบคุณเออคนกันเองรักคุณคนที่รู้จักอยู่แล้วย้ำว่ารู้จักกันอยู่แล้วมีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีโดดเด่นมากที่เพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมๆสังคมแวดล้อมที่คุ้นชินคุ้นตาเจอกันเป็นประจำแบบนี้โดดเด่นใบนี้บางตำราว่าเป็นเพื่อนเก่าบางตำราก็ว่าเป็นแฟนเก่าแต่ผมอยากให้โฟกัสไปที่เพื่อนเก่ามากกว่าเพราะความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่คุณกับเขาจะไม่เคยเป็นอะไรกันมาก่อนไม่เคย commitment ไม่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนผมโฟกัสไปที่เพื่อนเก่าคนเก่าๆคนคุ้นเคยแบบนี้แม้แต่คนที่รู้จักจากแวดวงการทำงานอะไรก็ได้คนคนนี้จะมาหยิบยื่นความสัมพันธ์มามอบถ้วยมามอบสิ่งดีๆให้คุณตามภาพเลยนะครับตำราสากลว่าไว้ชัดเจนหกถ้วยเป็นความสัมพันธ์ที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วไม่ใช่คนใหม่เอี่ยมไม่ใช่คนที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนถ้าใครไม่รู้จักกันมาก่อนอยู่ๆโผล่มาจีบระวังโดนหลอกนะครับอย่าเปิดใจให้ใครง่ายๆนะโอเคมาดูกันต่อเลย พลังงานดีงามวันนี้แล้วก็อืม โอ้ห้าถ้วยว่าแล้วเชียว Five of Cups คุณเป็นคนที่อาจจะมีอดีตความหลังฝังใจบางอย่างขออนุญาตทำนายตามหน้าไพ่เลยนะคุณมัวแต่โฟกัสอดีตที่ล้มไปแล้วถ้วยสามถ้วยที่ล้มไปแล้วเหมือนกับอดีตที่มันผ่านไปแล้วขออนุญาตแนะนำว่าคุณไม่ต้องไปใส่ใจอดีตมากมายอดีตที่เกิดขึ้นไปแล้วแก้ไขไม่ได้แต่ใช้เป็นบทเรียนได้ขอให้โฟกัสกับปัจจุบันคือถ้วยสองใบที่ยังตั้งอยู่นะครับและชีวิตคุณจะดำเนินไปด้วยดีนะครับนะจะสุขสบายใจมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดคุณจะสบายใจมากขึ้นแล้วสองถ้วยนี้ก็เป็นความหมายที่ซ้อนอยู่ของความเป็นคู่ก็ได้นะครับสองถ้วยเนี่ยอ่าแล้วก็ เขารักคุณเขาจะมาจีบคุณเออ โหมาแน่หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands คนคนนี้เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วมีโอกาสเป็นเพื่อนเก่าหรือมีความเกี่ยวข้องใดๆจากการงานที่คุณทำอยู่หนึ่งไม้เท้าชัดเจนว่าคนคนนี้มีความตั้งใจจริงที่จะเข้าหาคุณมีความปรารถนาอันแรงกล้าและมี passion บางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์รักๆใคร่ๆแฝงอยู่ปะปนอยู่คำว่าแฝงอยู่ไม่ต้องกลัวในที่นี้หมายความว่าเขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากนักแต่ลึกๆเขาปรารถนาคุณมากอะไรทำนองนี้นะและการงานที่ทำอยู่สังคมที่คุณอยู่ณปัจจุบันชักจูงให้คนคนนี้เข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดายมีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่ต้องทำให้มาเกี่ยวข้องกันนะครับแล้วก็อืม เขาจะมาจีบคุณแน่ๆคนนี้โอ้ ราชินีถ้วย Queen of Cups เขามองคุณดีมากในสายตาเขาเขามองคุณดีมากไม่ว่าคุณจะมองตัวเองอย่างไรก็แล้วแต่ในสายตาเขามองคุณดีมากเขายกย่องเขาเทิดทูนคุณไว้เรียกว่ายกขึ้นหิ้งไว้เลยคนนี้คนของฉันใครอย่ามาแตะใครอย่ามาตำหนิเด็ดขาดถ้าใครมาตำหนิคุณวิจารณ์คุณเขาจะเคืองเลยล่ะแบบนี้นะออกหน้ารับแทนเลยประมาณนี้ลองไปสังเกตดูมีคนลักษณะนี้หรือไม่เขามองว่าคุณเป็นคนสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลแม้ว่าตัวจริงคุณอาจจะมีความแข็งแกร่งซ่อนอยู่นะครับแต่ภาพที่คนอื่นมองเขามองคุณว่าคุณเป็นคนอ่อนหวานนุ่มนวลแล้วก็น่าเคารพรักเป็นอย่างยิ่งคุณดึงดูดให้คนมารักนะมีโอกาสที่จะมีคนชื่นชอบคุณหลายคนแต่ดวงชะตาเท่าที่เห็นโดดเด่นนะตอนนี้มีอย่างน้อยหนึ่งคนที่ตั้งใจจะมาจีบคุณเออ ไม่ธรรมดามาดูกันนะครับ เขาเป็นใครเราดูไปแล้วนะเป็นคนกันเองในแวดวงกันเองเพื่อนเก่าก็เด่นอะไรแบบนี้เพื่อนเก่าที่ไม่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนไม่ใช่แฟนเก่าแล้วก็ เขารักคุณเขาวางแผนจะมาจีบคุณเขาจะเข้ามายังไงนะ โอ้ เจ็ดดาบ Seven of Swords คนคนนี้คิดแล้วคิดอีกนะวางแผนแล้ววางแผนอีกไม่ใช่ว่าไม่ดีนะการวางแผนแล้ววางแผนอีกหมายความว่าเขาทบทวนแล้วทบทวนอีกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีคุณชอบอะไรคุณไม่ชอบอะไรอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมเขาสืบเขาส่องคุณมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วเขาศึกษาข้อมูลคุณเป็นอย่างดีเรียกว่าเขามั่นใจว่าเขาจะเข้าหาคุณโดยที่คุณจะปฏิเสธเขาไม่ลงเออแบบนี้เลยนะครับทำการบ้านมาดีคนนี้ เขาจะมาจีบคุณ มายังไงมาเมื่อไหร่ โอ้โหเด็กถือไม้เท้า มีโอกาสที่คนคนนี้จะค่อยๆใช้ความสนิทสนมที่มีอยู่เข้าทางเพื่อนฝูงเข้าทางบริวารเข้าทางรุ่นน้องรุ่นพี่หรือใครก็แล้วแต่ที่มีความเกี่ยวข้องกันเอาเป็นว่าใครก็แล้วแต่ที่มีความเกี่ยวข้องกันอยู่จะเป็นสะพานประสานเชื่อมความสัมพันธ์นี้ได้เป็นอย่างดีเขาจะเข้าหาคุณทางคนรู้จักอืม ชักน่าสนใจ คนคนนี้มีแนวโน้มจะมาจีบคุณสูงมาก แล้วคุณจะสนใจเขาไหมเนี่ย เขารักคุณเขามีแผนจะมาจีบคุณ แล้วคุณจะสนใจเขาไหมเนี่ย โอ้โห The Empress คุณเองก็พอจะมีใจให้เขานะครับ และเขาก็มองคุณสูงส่งดังกล่าวคำว่ามองสูงส่งไม่ใช่ว่าสูงเป็นนางฟ้าเทวดาอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่หมายความว่าเทิดทูนอ่ะรักฉันรักของฉันอะไรแบบเนี้ยเออประมาณเนี้ยคุณมีคุณสมบัติที่ดีที่เขาอยากได้เป็นคู่ชีวิตมากๆ ความเป็น The Empress ความเป็นไพ่ตัวแม่ของไพ่ทาโร่แบบนี้นะ แล้วก็เออแล้วก็บวกกับไพ่ราชินีถ้วยเมื่อกี้นะเป็นราชินีถ้วยที่มีความเป็น Empress ด้วยเรียกว่ามีทั้งความสุขุมนุ่มนวลมีความน่ารักในตัวเองและน่าเคารพในคนเดียวกัน และในอีกความหมายหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่มีคนคบหาอยู่แล้ว หรือมีคู่แล้วถ้าได้มาดูคลิปนี้แปลว่าคู่ของคุณเหมาะสมดีอยู่แล้ว อย่าหวั่นไหวกับคนที่เข้ามาจีบนะครับ คนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลยเขามาจีบคุณแน่ส่วนคนที่มีคู่ขอให้รักคู่ของคุณมากๆ และคนที่มีคู่แล้วมีโอกาสตั้งครรภ์มีโอกาสได้ลูกด้วยนะความ Empress เนี่ยไพ่คุณแม่ชัดเจนมากนะครับ มาดูกันต่อเลยนะ แล้วก็อืมเขารักคุณมากและเขามีแผนจะมาจีบคุณ เออ เขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะทำสำเร็จไหมเออ โอ้โหสามเหรียญ Three of Pentacles Connection Connection จริงๆ เขาจะเข้ามาทางคนรู้จัก เข้ามาทางญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพ้องพี่น้องทั้งหลาย และสังคมคุณจะกว้างออกไป การได้รู้จักคนนี้นอกจากจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้ว ยังเกื้อหนุนนะเอื้อต่อการที่ทำให้สังคมคุณกว้างออกไปได้ connection เพิ่มเติมได้รู้จักคนมากขึ้นเผลอๆนอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามแล้ว คุณจะมีโอกาสที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักมากมายในสังคมที่กว้างขึ้น มีโอกาสเป็นที่รู้จักกว้างขวางออกไปในวงการอื่นๆ เช่นยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะอยู่ในวงการวิชาการหรือวงการค้าขายใดๆก็แล้วแต่คุณอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวทำงานของตัวเองมาเงียบๆโดยตลอดแต่พอรู้จักคนคนนี้แล้วเขาจะนำพาคุณออกสู่โลกกว้างสังคมคุณจะกว้างออกไปเออดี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 รับไว้เลย พลังงานแบบนี้มาเกื้อหนุนส่งเสริมกัน เชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากนะครับแล้วก็ได้บุญได้กุศลนะครับ แล้วก็ยังไงต่อไปเขารักคุณมากเขาจะมาจีบคุณ โอ้โหเด็กถือดาบ เด็กถือดาบ Page of Swords แต่คุณก็ยังมีสเปคของคุณมีแนวทางของคุณชัดเจนในการตั้งสเปคตั้งกำแพงไว้บางส่วนคุณจะไม่ยอมให้ใครมาจีบง่ายๆเอ๊ะแล้วเขาจะจีบคุณได้ไหมเนี่ยเอ๊ะน่าสนใจน่าสนใจ บางทีคุณอาจจะรู้ตัวอยู่ลึกๆแล้วก็ได้ว่าเขาคนนี้กำลังจะจีบคุณ แล้วคุณก็ยังสงสัยว่าเขาดีจริงหรือเปล่า เขาจะมาดีจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ามาโปรโมชั่นแรงช่วงแรกๆแล้วเดี๋ยวก็แผ่วหายไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ อืม โอ้โห ห้าไม้เท้า Five of Wands สบายใจได้ ช่วงเวลานี้นะ ใบนี้ออกมาตำราสากลว่าไว้ผมตีความเป็นสองอย่าง อย่างแรกถ้าไม่นับเรื่องความสัมพันธ์ เอาเรื่องชีวิตส่วนตัวก่อน ช่วงเวลานี้ชีวิตคุณค่อนข้างเจอเหตุการณ์มากคนมากความ อาจจะมีปัญหาจากผู้คนแวดล้อมเข้ามาจุกจิกกวนใจ คำแนะนำอย่างแรกคือ อย่าไปแก้ปัญหาให้ใคร อย่าอาสาเป็นกาวใจให้ใคร อย่าไปรับหน้าที่เป็นตัวกลางประสานให้ใคร เพราะจะมีโอกาสเดือดร้อนจากปัญหาของคนอื่น นี่คือคำทำนายที่หนึ่ง ส่วนคำทำนายที่สองในเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงคือ คุณจะมีคนมาชอบมากกว่าหนึ่งคน และคนเหล่านั้นจะแข่งขันกันอยู่ในที ซึ่งคุณไม่ต้องสนใจนะครับ คุณใช้ชีวิตไปตามปกติ วางตัวปกติได้เลย มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดนะครับ ถ้าคนเหล่านั้นเขาจะไปแข่งแย่งแข่งขันกันอย่างไรให้เป็นเรื่องของเขา คุณใช้ชีวิตตามปกติได้เลย ระมัดระวังเรื่องมากคนมากความเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ อืม พลังงานยังดีอยู่ เขารักคุณมากและเขาจะมาจีบคุณ โอ้โห คุณมีตัวเลือกเยอะว่าแล้วเจ็ดถ้วย Seven of Cups ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ คุณเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์ จะมีคนที่ชอบคุณอยู่มากมาย แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัว เพราะมีการแอบชอบจากคนเหล่านั้น หลายคนอาจจะแอบชอบคุณอยู่เงียบๆทำให้คุณไม่รู้ตัว หรือมีคนเข้ามาจีบแล้วคุณไม่พอใจดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้นว่าคุณค่อนข้างมีกำแพงป้องกันตัวเองดี คนที่มาชอบก็ไม่ชอบ คุณอาจจะไปชอบใครสักคนเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไขว้กันไปไขว้กันมา เราชอบเขาเขาไม่ชอบเรา เราไปชอบคนนี้เขาไม่ชอบเราอะไรแบบนี้ สลับกันไปสลับกันมา แต่เชื่อว่าในที่สุดคุณจะเจอคนที่คู่ควรนะครับ ความเจ็ดถ้วยตัวเลือกที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีอะไรมาให้ตัดสินใจ ต้องใช้การตัดสินใจที่แม่นยำดูดีๆแล้วกัน สิ่งดีๆจะเข้ามามากมาย แต่สิ่งดีๆสำหรับคนอื่นอาจจะไม่เหมาะกับเรา ให้เลือกสิ่งที่เหมาะกับเราที่สุดประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูไพ่สำรับที่สองเพิ่มเติมกันนะครับ ให้ไพ่สำรับที่สองขยายความเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอให้ไพ่สำรับที่สองออกมาขยายพลังงานกันหน่อยนะครับ อืม โอ้โห double มาแล้ววันนี้ อ่า double ไม่ได้ออกนานแล้วราชินีถ้วย ราชินีถ้วย double หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าวันนี้ความแม่นยำของราชินีถ้วยมีโอกาสแม่นยำเป็นสองเท่า ราชินีถ้วยสองใบจากสองสำรับออกมาการันตีว่าคนคนนี้รักคุณมากจริงๆ คุณน่ารักมากๆในสายตาเขาจริงๆ เขาอยากจีบคุณจริงๆ เขายกย่องคุณจริงๆ คุณเป็นคนที่ดูดีมากๆ และผมยังเชื่อนะ เชื่อจากพลังงานหน้าไพ่และจากประสบการณ์การดูไพ่มาโดยตลอด ไพ่ double ราชินีถ้วยปรากฏแบบนี้ ไม่ใช่แค่เขาที่ชอบคุณ มีคนชื่นชอบคุณมากกว่าหนึ่งคน อาจจะสองสามคนสี่ห้าคนขึ้นไปก็เป็นไปได้ เอาละครับวางตัวดีๆนะครับ แต่ไม่ต้องเกรงนะ ใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องไประวังระแวงอะไรมากมาย ผมเชื่อว่าความราชินีถ้วยนี้คนที่เกี่ยวข้องกับคุณจะเป็นคนที่อยู่ในระดับเดียวกันศีลเสมอกัน เป็นคนที่น่ารักเช่นเดียวกันมาดี และจะไม่ทำให้คุณปวดหัวแต่อย่างใด โอเค ดีงาม มาดูกันต่อเลยไพ่ double ออกมาแล้วไม่ได้ออกมานานนะครับ อืม ราชินีถ้วย double น่ารักมาก หรือในมุมกลับกันนะ คุณเองก็มองว่าเขาน่ารักเช่นกัน พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้กับพลังงานรวมแบบนี้นะครับ ดูเป็นแนวทางนะ ย้ำเลยว่าเราจะไม่ได้ฟันเปรี้ยงว่าจะต้องเกิดขึ้นกับคุณนะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ นี่คือเสน่ห์ของการเสี่ยงทาย โอ้โห ราชาไม้เท้า โอ้ คนนี้จะเข้าทางผู้ใหญ่เข้าทางคนรู้จักจริงด้วย เขาเป็นคนค่อนข้างเป็นที่รู้จักของคนแวดล้อม มีโอกาสที่คุณจะมีผู้ใหญ่ที่นับถือร่วมกัน หรือมีเพื่อนร่วมกันจำนวนมากแบบนี้ เขาจะเข้ามาเนียนๆทางเพื่อนทางผู้ใหญ่ที่เคารพอะไรแบบนี้ เตรียมตัวไว้ให้ดี <laughs> เผลอๆมีผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเงียบๆ ผู้ใหญ่อาจจะมองคู่ของคุณอยู่ว่าเฮ้ยสองคนนี้มันเหมาะสมกันดี เราแอบเชียร์อยู่เงียบๆดีกว่าประมาณนี้ด้วยก็เป็นได้นะครับ โอเคมาดูกันต่อนะครับ ไม่ธรรมดาวันนี้ คนนี้มาดีสบายใจได้ ใครมาทำประหลาดประหลาดบ้าๆบอๆมารบกวนจิตใจมาทำให้เหนื่อยมาทำให้เครียดตัดออกไปได้เลย คนที่ใช่จะทำให้คุณสบายใจเท่านั้นนะครับ คนที่ใช่จะทำให้สบายใจ ใครมาทำให้เครียดตัดออกได้เลย แล้วก็ โอ้โหสามไม้เท้า Three of Wands คนนี้คิดการไกล ไม่ใช่แค่จะมาจีบเล่นๆ confirm ให้จากหน้าไพ่เลย ตำราสากลว่าไว้เมื่อใดสามไม้เท้าปรากฏคือการมองอนาคต การคาดหวังเล็งผลเลิศ ความมุ่งมั่นตั้งใจจริง อยากไปสู่จุดมุ่งหมายชัยชนะด้วยกันอะไรแบบนี้ไม่ธรรมดา คนนี้ตั้งใจดีมาก โอ้โห มาดูกันต่อนะครับ คนนี้มาจีบคุณแน่ คุณเจอคนที่คู่ควรแน่ๆ มีโอกาสสูงมาก แล้วจะยังไงต่อไป โอ้ แล้วจะยังไงต่อไป สี่ไม้เท้ายินดีด้วย โอ้โห ในฐานะผู้เปิดไพ่ผมยินดีกับคุณด้วยมากๆ การเสี่ยงทายแม้จะมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม แต่การเสี่ยงทายได้ใบนี้ออกมาสี่ไม้เท้า Four of Wands เป็นนิมิตหมายอันดี เป็นกำลังใจอย่างดีว่าคุณกำลังจะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ท่านที่ดูไพ่ทาโร่เป็นประจำย่อมทราบดีว่าไพ่ทาโร่สากลสี่ไม้เท้าคือความเฉลิมฉลอง ซุ้มประตูงานเฉลิมฉลองซุ้มประตูวิวาห์ใบนี้ความหมายที่หนึ่งถ้าไม่ได้หมายถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์แปลว่าคุณจะมีงานเฉลิมฉลองมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีการประสบความสำเร็จเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินเรื่องใดๆและถ้ามองไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ใบนี้คือไพ่แต่งงานเอ้ารู้ๆกันอยู่สี่ไม้เท้า Four of Wands รับไว้เลยนะครับคนโสดมีโอกาสเจอคนที่คู่ควรเข้ามาจีบและคุณก็จะชอบเขาเช่นกันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วทันใจส่วนคนที่กำลังคบหากันอยู่มีโอกาสพัฒนาถึงขั้นสู่ขอแต่งงานมั่นหมายคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วแปลว่าคู่รักของคุณและตัวคุณมากันถูกทางแล้วรักกันมากๆนะครับโอเคไปกันต่อแม่ชื่นใจสามไม้เท้าสี่ไม้เท้าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังจริงใจไม่มั่วซั่วแน่นอนอ่าแล้วก็ โอ้โห คู่แท้เฮ้ยวันนี้ ราชาถ้วยคุณครับ วันนี้นอกจากจะมีราชินีถ้วย double ออกไปแล้วตอนแรกนะราชินีถ้วย double ยังมีราชาถ้วยออกมาแสดงตอกย้ำถึงความเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณตามความเชื่อตำราสากลว่าไว้เมื่อราชาถ้วยปรากฏคู่ราชินีถ้วยแถมยังมี double อีกเนี่ยแปลว่าคุณกับเขามีจิตวิญญาณที่สอดคล้องกันมากตามความเชื่อมีโอกาสเป็นคู่กันสูงมากขอให้ใช้ชีวิตตามปกติทำอะไรอย่างจริงใจต่อกันแล้วก็เรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยน้ำใสใจจริงต่อกันคุณมีโอกาสได้คู่คนโสดเตรียมเฮนะครับต่อให้คุณบางท่านยังบอกว่ายังไม่มีใครเข้ามาเลยลองมองดีๆให้รอบๆตัวอาจจะมีใครบางคนที่แอบมองคุณอยู่คนกันเองเนี่ยแหละอ้าวไพ่คู่มาแล้วราชาถ้วยราชินีถ้วยว่ากันตามตำราสากลตามความเชื่อสองใบนี้คือคู่แท้กันทางจิตวิญญาณอ่ะนะครับไปกันต่อเลยนะครับ พลังงานดีมากวันนี้ไม่ธรรมดาโอ้โหเฮไม่ธรรมดา โอ้แปดเหรียญ Eight of Pentacles ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีโอกาสก้าวหน้าใบนี้ผมตีความเป็นสองอย่างตามตำราสากลว่าไว้เมื่อแปดเหรียญปรากฏออกมาความหมายที่หนึ่งถ้าไม่ได้มองด้านความรักความสัมพันธ์แปลว่าการงานการเงินของคุณจะเติบโตก้าวหน้านะยิ่งขยันยิ่งรวยการเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามภาพคุณเห็นนะครับเหรียญที่เพิ่มขึ้นตามความขยันภาพนี้ไพ่ใบนี้แปดเหรียญเป็นคนที่กำลังทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวทำงานเก็บเงินจะมีเงินต้องทำงานนั่งเฉยๆจะไม่เกิดอะไรขึ้นดวงดีแล้วต้องขยันด้วยนะครับประมาณนี้ดูดวงเราไม่งมงายนะเราไม่อวยเราไม่ขายฝันกันเราทำนายไปตามหน้าไพ่ดวงดีแล้วอยากรวยต้องขยันต้องทำงานตามไพ่แปดเหรียญนี่เลยคนขยันคนทำงานแล้วมีเหรียญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองในด้านความสัมพันธ์แปดเหรียญยังตีความได้ด้วยว่าถ้าคุณกับเขาตกลงคบกันความสัมพันธ์นี้จะเติบโตเรื่อยๆช้าๆแต่ว่ามั่นคงตามภาพนี้เลยนะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับ อีกสักสองใบก็น่าจะสรุปได้แล้ววันนี้อืม มาดีขนาดนี้คู่แท้ทางจิตวิญญาณปรากฏตัวแล้วไม่ธรรมดา โอ้ เจ็ดเหรียญสอดคล้องกันเลยเจ็ดเหรียญแปดเหรียญ นะตีความสองอย่างตามตำราเลยตำราสากลว่าไว้เมื่อเจ็ดเหรียญแปดเหรียญออกคู่กันเอาอย่างแรกก่อนการงานการเงินคุณจะมีความก้าวหน้าในการงานการเงินโดยลำดับเป็นอย่างดีรีบเร่งไม่ได้แต่จะมั่นคงช้าๆแต่ว่ามั่นคงมีการเติบโตแน่นอนส่วนในด้านความสัมพันธ์ก็ทำนายย้ำเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสเติบโตก้าวหน้ากับคนที่คู่ควรอ้าวโอเคสวยงามเดี๋ยวมาดูใบสรุปกันนะครับ ขอให้ไพ่ใบสรุปออกมาสวยๆเลยวันนี้ พลังงานดีตั้งแต่ต้นจนจบ ไพ่จะสรุปว่าอย่างไรวันนี้ เขารักคุณและเขาจะมาจีบคุณ ขอไพ่สรุปสวยๆสักหนึ่งใบนะครับ โอ้โห Strength ส่งท้ายด้วยใบนี้สาวแกร่งกับสิงโตไพ่น่ารักใบนี้เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับและความสัมพันธ์นี้เขาจะยอมคุณมากเขาจะเรียกโหตามภาพเลยสิงโตเชื่องเชื่อง ไม่ว่าเขาจะเป็นใครคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ต่อให้เคยผ่านเหตุการณ์ใดๆมาคุณกับเขาจะรักกันมากสมัครสมานกลมเกลียวกันมากเขาจะยอมคุณคุณจะรักเขาเป็นคู่ที่น่ารักประมาณนี้นอกจากนี้ถ้าไม่นับเรื่องความสัมพันธ์ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายมีโอกาสสมหวังได้ในทุกๆทางขอเพียงไม่ย่อท้อและตั้งใจจริงนะครับโอเคเอาใจช่วยนะขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ